สวัสดีค่ะ ทริปนี้พวกเรา OK The Journey จะพาไปเที่ยวบางแสนศรีราชา ฉบับคนมีลูกน้อยอายุ1ขวบกันค่ะ จะไปกินไปเที่ยวและไปพักที่ไหนมาลองติดตามกันดูนะคะ
ไหนวิ่งวิ่งหน่อยวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งยังไง วิ่งวิ่งยังไง เอาไปด้วยเหรอคะจะเอาไปด้วยเหรอเจลิน เอาพี่เพนกวินไปเที่ยวด้วยเนาะ โอเคไหม โอเค
ไม่ได้ออกไปเที่ยวต่างจังหวัดกันนานหลายเดือนอยู่ค่ะหม่ามี้ก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นนะคะ ที่จะได้พาน้องเชอรินไปเที่ยวต่างจังหวัด โดยทริปนี้ก็จะมีอาเต๋ากับอาอิงไปด้วยค่ะ เรียกได้ว่าน้องเชอรินน่ะมีพี่เลี้ยงเยอะแยะเลย วันที่เราไปนะคะ เป็นวันเด็กพอดีค่ะหม่ามี้ก็เลยเข้าไปรับของแจกฟรีสำหรับเด็กๆนะคะ ที่เซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ เป็นไส้กรอกแล้วก็น้ำ Slurpee เริ่มออกเดินทางก็อารมณ์ดีเลยค่ะ เวลาไปเที่ยวกันกับลูกนะคะ ก็สบายใจได้อย่างหนึ่งค่ะว่าลูกเขาจะไม่งอแงตลอดระยะเวลาการไปเที่ยวค่ะ เขามักจะกินง่ายอยู่ง่ายนะคะ แล้วก็ยิ้มหวานให้ทุกคนที่เจอเลยค่ะ
โอ้โห
ประมาณสัก 10 โมงนะคะ ก็มาถึงชลบุรีกันแล้วค่ะ รถไม่ติดเลย
บ๊ายบายบ๊ายบายนายนาย
สถานที่แรกที่เราจะแวะไปนะคะ จะเป็นวัดจีนที่โด่งดังของจังหวัดชลบุรีค่ะ ตัวพ่อๆกับหม่ามีเองนะคะ มาที่นี่หลายครั้งแล้วค่ะ แต่รอบนี้จะพาอาเต๋าอาอิง แล้วก็น้องเชอรินมาแวะค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีปีใหม่ 2567นะครับผม
ปีใหม่นะครับ
แล้ววันนี้ก็เป็นวันเด็กด้วยนะน้องเต๋า
ครับพี่
เราก็เลยได้มีโอกาสพาลูกๆ แล้วก็ครอบครัวนะฮะ แล้วก็น้องเต๋าน้องอิงนะฮะ มาเที่ยวกันที่ชลบุรีนะฮะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปที่แหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับ เราก็จะมา เสริมเขาเรียกว่าอะไรนะ เสริมแบบว่าเสริมสร้างสิริมงคลให้กับลูกนะฮะใช่
ใช่มาขอพรนะ
เป็นปีใหม่เนาะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับน้องเต๋า
ศาลเจ้าหน่าจาซาไทจือนะครับ
ครับ โอ้โห ท่องกันมา
ใช่ใช่
จะเป็นชั่วโมงแล้วนะฮะกว่าจะได้
<laughs> ถูกหรือเปล่าไม่รู้นะเมื่อกี้
<laughs> โอเคนะฮะ คือที่นี่ก็เป็นวัดจีนที่มีชื่อเสียงของที่ชลบุรีนะฮะก็คิดว่าหลาย
ครับผม
ๆ ท่านก็คงเคยมากันแล้วนะฮะ แต่ว่าวันนี้เรามาพร้อมกับน้องเชลีนเด็กน้อยนะครับ
ใช่
ก็พามาสักการะมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผม เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันด้านในเลยนะฮะ
เชิญครับ
ไป วันนี้เชลินมาดูอะไรคะ เชอรินมาไหว้พระใช่ไหมลูก มาศาลเจ้าหน่าจากสาไทยซื่อนะครับผม
ใช่
ศาลเจ้าหนาจาซาไทจือนะคะ แต่เดิมเป็นเพียงศาลเจ้าเล็กๆค่ะ แต่ด้วยความเคารพศรัทธาของชาวบ้านนะคะ และผู้ที่มากราบไหว้ ซึ่งมีความเชื่อกันว่าจะให้โชคทางด้านการค้าทำให้ผู้คนเข้ามาสักการะมากมายค่ะ และก็ได้ถูกพัฒนานะคะ และปรับปรุงพื้นที่เรื่อยมา จนในปัจจุบันกลายเป็นศาลเจ้าจีนที่ใหญ่สวยงามตระการตาค่ะ โดยสำหรับองค์เทพเจ้าหนาจาไทจือนะคะ ก็มีความเชื่อกันว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ เป็นผู้ประสาทพรทั้ง 4 ประการ ได้แก่อายุ วรรณะ สุขะ พละ ผู้ใดที่จะทำการสักการะบูชา ก็จะอุดมไปด้วยโชคทรัพย์มีชัยชนะไปทั่วค่ะ
<laughs> เชลินงง เชลินงง
ไม่เป็นไร
<laughs> วันนี้ก็คือ <laughs> นอกจากมาไหว้พระแล้วนะฮะ ที่ศาลเจ้าแห่งนี้นะฮะ ก็จะมี ในเรื่องของพระประจำปีเกิดหรือว่าเดือนเกิดวันเกิดของแต่ละคนด้วยนะฮะ ก็มีแบบองค์เทพเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าของ น้องเชอรินเนี่ยจะเป็นเทพองค์ไหนที่คอยปกปักรักษาคุ้มครองน้องเชอรินอยู่และเชอรินจะเป็นธาตุอะไรใช่ไหมคะ
โอ้เชลิน โอเค
เดี๋ยวไปดูกันเลย
ไป ไปเลยฟิว
นี่ของพ่อพ่อเป็นเทพคุ้มครองของพ่อพ่อนะครับ เป็นเทพองค์ที่6นะครับ ชื่อปีกีจีไทสวยกวยฉังแชกุงนะครับผม ก็เป็นปีมะเสงธาตุไม้พ่อชอบปลูกต้นไม้นะครับ ก็เป็นธาตุไม้ ไป
เดี๋ยวเราไปดูของน้องเต๋ากับน้องอิงกันต่อเลย ของน้องเต๋าน้องอิงเกิดปี37กับ38นะคะ ก็จะอีก2-3องค์ก็จะถึงแล้ว
ครับตอนนี้เราได้พบกับธาตุประจำเอ้ยไม่ใช่เทพประจำของน้องอิงแล้วนะครับผมก็เป็นเทพดวงชะตาองค์ที่11นะฮะ นะครับ ชื่อว่าปีกระสุไถ่ส้วยสีก้วงแชกุงนะครับก็เป็น่ปีนักกษัตริย์หมาไฟนะครับ
เย
เป็นธาตุไฟ
เหมาะอยู่
นะครับผมเป็นหมาไฟนะฮะก็ดูภายนอกเป็นคนใจเย็น <laughs> ดู
<laughs>
โอเคอันนี้นะฮะอันนี้คือของน้องเต๋าใช่หรือเปล่า เต๋าเกิดวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรนะ ปีอะไรพฤษภา38ใช่ไหมใช่ก็จะเป็นธาตุนี้นะฮะสำหรับเทพนะฮะอันนี้อยู่คู่เลยนะ ที่สำคัญคือเป็นธาตุไฟทั้งคู่นะครับ ก็ขอให้มีความสุขนะ แต่อันนี้เป็นหมูไฟนะของเต่าเป็นเทพหมูไฟนะครับผมก็เป็นชื่อองค์ที่12นะครับชื่อปีอีกไทย ปีอีกไหไทสวยหยิมเป้าแชกุงนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นหมูไฟนะครับผมดูลักษณะองค์เทพก็น่าจะ ธาตุไฟที่แท้ทรูนะฮะโอเค
ไปดูของน้องเชอไปดูของน้องเชอ
ของน้องเชอ ลินปีไหนนะของน้องเชอลินต้องไปโอ้
นะ
ว้าวและตอนนี้นะฮะเราก็เจอเทพเจ้าคุ้มครองชะตาของน้องเชอรินนะฮะเป็นองค์ที่39นะครับชื่อปีหยิมเอี้ยงไทยสวยห่องงักแชกุง นะครับผมซึ่งเป็นปีเสือนะครับและเป็นธาตุทองคำโอ้โห
เขาบอกว่าปีขานทองธาตุทอง
เป็นปีเสือทองนะครับผมโอ้โหสุดยอดเลยนะครับดูจากที่บริเวณศีรษะขององค์เทพนะฮะก็จะมีหนังเสือเนี่ยห่อหุ้มอยู่นะฮะมีกระบี่เอาไว้ฟาดฟันนะฮะสิ่งร้ายนะฮะจับงูนะฮะด้วยมือเปล่านะฮะหรือว่าน้องเชอจะเป็นเทพเจ้าคนชีวิตนะครับผม โอเค
โอเค bye bye เดี๋ยวไปเจอที่ต่อไป
bye bye เดี๋ยวที่ต่อไปเดี๋ยวเราจะไป เที่ยว
ให้
ที่ไหนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะฮะ
น้องเชอปิดกล้องหน่อยน้องเชอปิดกล้อง
น้องเชอ bye bye
แล้วก็ที่นี่เขามีให้มาหยิบเหมือนเป็นการ์ดเอาไปเป็นสิริมงคลในกระเป๋าตังค์ด้วยนะของเชอรินคือเบอร์39นี่ โอ้อยากได้เหรอลูก
ทำไงก่อนเชอริน
ชูจ้าก่อน จ้า
จ้า
ไป
ที่นี่นะฮะก็จะมีในเรื่องของการแก้ปีชงด้วยนะครับผมก็ ติดตามได้นะฮะสำหรับศาลเจ้าแห่งนี้นะครับผมก็ดูมีเทพประจำองค์ของแต่ละคนนะครับ ก็ โอเคนะฮะก็เป็นจุดเริ่มที่เรามาสักการะก่อนนะครับเดี๋ยวจุดต่อไปนะฮะเราจะไป ที่ที่แบบยอดฮิตอะฮะ ใครมาศรีราชาแล้วก็ต้องไปนะฮะเดี๋ยวจะไปที่ไหนเดี๋ยวผมขออุบไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวไปถึงที่นั่นแล้วเดี๋ยวไปเจอกัน เพลงอะไรดีเต๋าเพลงอะไรดี เพลงเลยลาลาลา
Bangsaen Toshin ค่ะ เป็นแลนด์มาร์คใหม่ยอดฮิตของชาวจังหวัดชลบุรีและจังหวัดใกล้เคียงค่ะ เป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ตั้งอยู่ใจกลางบางแสนชายหาดชื่อดังของจังหวัดชลบุรีนี่เอง ภายในนะคะก็มีร้านขายของตั้งเรียงรายเลยค่ะ แถมยังมีมุมถ่ายรูปสวยๆเพียบเลย มาที่นี่นะคะก็ทำให้หายคิดถึงประเทศญี่ปุ่นไปได้บ้างเลยค่ะ
จริงๆบางแสนโทชินเนี่ยก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมาสักพักใหญ่แล้วนะฮะ ในย่านนี้นะฮะ
ครับผมก็บรรยากาศก็อย่างที่ทราบกันดีนะคะก็เขาจะจำลองเมืองของญี่ปุ่นนะฮะก็ เหมือนนะฮะผมว่าเหมือนมากเลยนะฮะก็วันนี้เราได้ลอง ทาโกยากินะฮะ <laughs> ไส้ปลาหมึกนะฮะแต่ว่าร้อนมากเลยยังกินไม่ได้ นะครับผม
เรียกว่าเป็นออเดิร์ฟแล้วกันนะฮะ แล้วเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะไป
พาไปร้าน local
กินร้าน local นะฮะ
จะเป็นร้านอะไรเดี๋ยวติดตามดู
ก็ จะเป็นร้านอะไรเดี๋ยวติดตามดูนะฮะ รับรองว่าเด็ดมากเพราะว่าเรามากินกันหลายรอบแล้วนะครับผม ก่อนอื่นเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะ โอ้โห ร้อนนะฮะ
โอเค
ร้านครัวไก่ลิบนะคะ เป็นร้านอาหารทะเลที่บางแสนค่ะ ที่ไม่ว่าเราจะมากี่ครั้งนะคะ ก็ต้องมาแวะร้านนี้ค่ะ เมนูที่ร้านนะคะ มีหลากหลายแล้วก็เยอะมากเลยค่ะ แต่ว่าราคาย่อมเยาจริง
น้อปูใหญ่มากที่นี่
ๆ อย่างพวกเรานะคะ มากัน 4 คนค่ะ สั่งไปทั้งหมด 8 อย่างกินหมดเกลี้ยงเลยค่ะ เมนูแนะนำนะคะ ที่อยากให้เพื่อนๆลองค่ะ ก็คือกั้งทอดกระเทียม แกงส้มไข่ปลาริวกิวค่ะ แล้วก็ยำสามไข่ค่ะ เด็ดสุดๆ หลังจากกินอาหารทะเลอิ่มแปร่แล้วนะคะ ก็มาหากาแฟนั่งจิบชิลๆริมทะเลกันค่ะ ที่นี่เลย Little Town ศรีราชาค่ะ ที่นี่นะคะ เขาจะตกแต่งสถาปัตยกรรมสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนค่ะ มองมุมไหนก็น่ารักน่าถ่ายรูปไปหมดเลยค่ะ ที่นี่นะคะจะมีห้องเปิดโล่งนะคะ เห็นวิวริมทะเลค่ะสำหรับเอาไว้ถ่ายรูปโดยเฉพาะด้วยค่ะ ใครที่มาที่นี่นะคะ นอกจากได้ทานน้ำทานขนมอร่อยๆแล้วรับรองได้รูปสวยๆกลับบ้านไปเพียบเลยค่ะ และแล้วก็ได้เวลาเช็คอินเข้าที่พักค่ะ ที่พักของพวกเราในรอบนี้นะคะ ได้แก่ที่ Centara Sonrisa ค่ะ
เป็นทาราซันไรส์
กับ มาวิ่งกุบกับเลี้ยวเลี้ยวลัด เร็วมาวิ่งกุบกับเลี้ยวเลี้ยวลัดพาเราไป มาวิ่งเร็วไววิ่งทันใจวิ่งกุบ
ครั้งนี้นะคะ พวกเราเลือกพักเป็นห้อง Family Room ค่ะ มี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะ และก็ 1 ส่วนกลางค่ะ พาไปดูห้องน้ำค่ะ ภายในห้องน้ำนะคะ ก็มีแยกโซนเปียกนะคะ โซนแห้ง แล้วก็มีอ่างอาบน้ำด้วยค่ะ วิวจากห้องนอนที่ 1 นะคะ ก็เห็นวิวสระว่ายน้ำด้วยค่ะ แถมยังมองไปไกลๆก็เห็นทะเลด้วยนะคะ
เออโอ้โห
เต้นเต้นอะเต้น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 ไหนเต้นเต้นก่อนเลย
เดี๋ยวเขาล้มนะ
เต้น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 อะเต้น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 ไปไหนคะ
ไปว่ายน้ำไหม
มีเด็กน้อยตื่นเต้นนะคะ
ยิ้มหวานหน่อยยิ้ม
เปลี่ยนชุดว่ายน้ำถือห่วงยางพร้อมลงไปเล่นน้ำแล้วค่ะ
ไปเล่นน้ำไหมไปเที่ยวไหม ถ้าไปเที่ยวก็มานี่มา เดี๋ยวหัวโคกลูกเดี๋ยวหัวโคก เต้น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 หมุนหมุนหมุนอ่ะหมุนตัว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 อ่ะหมุนตัวหมุนตัว
ทีแรกนะคะก็ไม่คิดว่าน้องเชอรินเขาจะกล้าลงไปเล่นแบบนี้นะคะ แต่พอเห็นลูกยิ้มมีความสุขแล้วก็เต้นๆตลอดเวลาเนี่ยหม่ามี้กับพ่อๆก็มีความสุขไปด้วยเลยค่ะ
ล้มได้มันนุ่มไม่เป็นไร
ปกติโซนเล่นของเด็กนะคะ จะมีการปล่อยฟอง bubble เพื่อความสนุกสนานด้วยค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาปล่อยพวกเราก็เลยพาน้องเชอรินมาเล่นก่อนค่ะ คนจะได้ยังไม่เยอะด้วย พื้นที่นี่นะคะไม่ลื่นเลยค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลย ถือเป็นการสร้างความทรงจำในวันเด็กปีที่ 2 ของน้องเชอรินได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ พ่อแม่ท่านไหนนะคะ ที่จะแวะมาชลบุรีลองพิจารณาโรงแรมนี้ดูค่ะ
เอาไม่ได้น้ำกระเด็น ชอบไหม ลูกชอบ
พาเด็กเล่นน้ำกันมาเหนื่อยๆนะคะ ก็ได้เวลาทานมื้อเย็นแล้วค่ะ ที่นี่เลย Hideout Beach Cafe ค่ะ เป็นร้านอาหารสไตล์คาเฟ่นะคะ แล้วก็มีบาร์ด้วยค่ะ อยู่ติดทะเล เหมาะกับการมานั่งกับเพื่อนๆชิลๆรับลมทะเล แล้วก็ฟังเสียงเพลงไปด้วยค่ะ เมนูแนะนำนะคะก็คือนี่เลยไข่ตุ๋นหม้อไฟค่ะ ทีแรกนะคะจะสั่งมาให้ลูกสาวกินค่ะ แต่ปรากฏว่าผู้ใหญ่ก็ชอบกันทุกคนเลย และจะบอกว่าที่นี่นะคะ พนักงานบริการดีมากค่ะ ถึงแม้ว่าคนจะค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ก็ดูแลทั่วถึงค่ะ ถ้าเสาร์อาทิตย์แนะนำโทรไปจองที่ก่อนดีกว่านะคะ แล้ววันนี้นะคะหม่ามี้ก็มีแอปพลิเคชันที่เป็นประโยชน์สำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่มาแนะนำค่ะ ได้แก่แอป Baby Billy นั่นเองเป็นแอปพลิเคชันนะคะที่รวบรวมข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับคุณแม่และก็เกี่ยวกับ baby ตลอดการตั้งครรภ์เลยค่ะ และหลังจากคลอดแล้วนะคะ ก็ยังสามารถบันทึกไดอารี่ประจำวันของลูกน้อยทั้งรูปและก็ข้อความเก็บไว้เป็นความทรงจำได้อีกด้วยค่ะ พอได้กลับมาดูอีกครั้งนะคะ ก็ทำให้นึกถึงลูกของเราในวัยนั้นเลยค่ะ ว่าลูกเราอ่ะโตขนาดนี้แล้วหรอ และก็ยังสามารถเลือกอ่านบทความจากแอปที่ให้ประโยชน์มากมายเลยค่ะ ช่วยเสริมสร้างความเข้าใจในการเลี้ยงลูกได้ ในแอปนะคะก็จะมีข้อความและภาพประกอบให้เข้าใจง่ายค่ะ น่าอ่านแบ่งหัวข้อตามหมวดหมู่ และหากว่าเราสนใจเรื่องไหนเป็นพิเศษนะคะ ก็สามารถกดไปที่แฮชแท็กที่เราสนใจค่ะ หรือค้นหาเรื่องที่เราสนใจท้ายบทความได้อีกด้วยค่ะ อย่างแฮชแท็กที่มามีค้นหานะคะแฮชแท็กลูกไม่สบายค่ะ ก็จะพบกับบทความเกี่ยวกับโรคที่มักจะพบในเด็กเล็ก แล้วก็วิธีการดูแลค่ะ และจุดเด่นอีกอย่างของแอปนี้นะคะ ก็คือมี community เพื่อให้พูดคุยกันค่ะ ระหว่างคุณแม่คุณพ่อมือใหม่นะคะ แล้วก็ผู้ที่มีความรู้ที่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์กันค่ะ โดยทุกคนนะคะสามารถตั้งโพสต์เพื่อถามได้ค่ะ และก็ตอบคำถามโพสต์ที่เรามีความรู้หรืออยากแชร์ข้อมูลได้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่หม่ามี้ค่อนข้างชอบมากสำหรับแอปพลิเคชันนี้นะคะ ก็คือเราสามารถติดตามพัฒนาการของลูกของเรานะคะ แนวโน้มค่าน้ำหนักส่วนสูงที่เหมาะสม วัคซีนที่จำเป็นต่างๆสำหรับช่วงวัยของลูกได้เลยที่แอปนี้ค่ะ ไม่ต้องไปค้นหาหลายๆที่เลย รวมไว้ให้หมดแล้วที่แอป Baby Billy ค่ะ โดยคุณแม่นะคะสามารถเตรียมพร้อมรับมือนะคะ ได้ตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์จนถึงหลังตั้งครรภ์และเติบโตไปพร้อมๆกันเลยค่ะ และเมื่อไหร่นะคะที่เราอยากจะดูไดอารี่ประจำวันของลูกค่ะ ก็สามารถกดดูได้เลย แถมยังสามารถส่งออกมาเป็นไฟล์เพื่อเก็บเป็นความทรงจำได้อีกด้วยค่ะ น่าใช้มากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ แอป Baby Billy สามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะคะที่ Play Store แล้วก็ App Store ค่ะ มาลองใช้แอป Baby Billy กันเยอะๆนะคะ รับรองติดใจแน่ๆค่ะ ได้เวลาที่รอคอยแล้วค่ะ ก็คือเวลาของอาหารเช้านั่นเอง จะบอกว่าเมนูอาหารที่เนี่ยนะคะ ค่อนข้างหลากหลายเลยค่ะ แล้วก็มีหลายเมนูเลยนะคะ ที่เหมาะสมกับเด็กๆค่ะ เพราะว่าที่เนี่ยค่อนข้างมีเด็กๆมาพักเยอะเลย มีทั้ง station ของไข่นะคะ ไข่ต่างๆ เมนูไข่เลือกได้เลย แล้วก็มี station ของก๋วยเตี๋ยวด้วยค่ะ แถมยังมีข้าวกับข้าวนะคะ ขนมจีน เมนูขนมปังต่างๆนะคะ น้ำกาแฟผลไม้นะคะ เรียกได้ว่าเมนูเยอะสุดๆเลยค่ะ ดูสิคะ น้องเชอรินนะคะ ยังกินเยอะเป็นพิเศษเลยค่ะ เวลาอยู่นอกบ้านเนี่ย แทบจะไม่ต้องป้อนเลยค่ะ และก่อนกลับค่ะ พวกเราก็แวะมาที่เกาะลอยศรีราชาค่ะ เพื่อมาสักการะเจ้าแม่กวนอิม สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวศรีราชาค่ะ ตัวหม่ามี้กับพ่อๆเองนะคะ มาที่นี่หลายครั้งเลยค่ะ แล้วก็ได้มีโอกาสมาบนขอลูกกับเจ้าแม่กวนอิมไว้ด้วยค่ะ วันนี้ได้แก้บนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กลับมาบอกกล่าวท่านค่ะ
มาสักการะนะครับ ก่อนกลับ ก็มาสักการะเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ที่ศรีราชาครับผม น้ำห้อย
อ่า
เพราะว่าตอนนั้นก็มา ขอเจ้าแม่กวนอิมไว้นะครับ ขอลูกกับเจ้าแม่กวนอิมไว้ กุ้งเขาก็บนไว้ว่าเขาจะกินมัง9 วัน 9 คืนนะครับ และปัจจุบันนี้ก็สำเร็จแล้วเป็นคนนี้ <laughs> ฉะนั้นถ้ามาชลบุรีเมื่อไหร่ก็จะพยายาม มาหาเจ้าแม่กวนอิมนะครับ
เชลิน เชลินเหรอเชลินเหรอเชลินเอง เชลินไปยกมือไหว้กันเนาะ
ไงก่อน
ไหนเชลินพูดจ้ายัง
เจอแม่หนูต้องทำไง
ค่ะ และก็จบทริป 2 วัน 1 คืนกันไปนะคะ ชิลๆค่ะ แบบอิ่มท้อง อิ่มใจ แล้วก็อิ่มเสียงหัวเราะของลูกด้วยค่ะ ทริปหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเรากดไลค์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ